เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราไปเดินดูงานศิลปะตามพิพิธภัณฑ์ต่างๆ แล้วเห็นงานศิลปะยุคโบราณ มันถึงได้ดูแตกต่างจากศิลปะในยุคของเราแบบคนละเรื่องเลย วันนี้แหละครับ เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ยุคที่ศิลปะ ไม่ได้มีไว้เพื่อแสดงความเป็นตัวของตัวเอง หรือเพื่อความสวยงามในแบบที่เราคุ้นเคยกันเลยนะครับ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือ เพื่อพระเจ้า เอาล่ะครับ เริ่มต้นกันด้วยคำถามที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย ความงามคืออะไร โอ้โห คำถามนี้เนี่ยนักปราชญ์เขาถกเถียงกันมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ แต่ถ้าเราลองเอาคำถามเดียวกันนี้ ไปถามคนในยุคกลางคำตอบที่ได้กลับมา อาจจะทำให้เราต้องอึ้งไปเลยก็ได้ เพราะสำหรับโลกตะวันตกตลอดช่วงเวลากว่าพันปีของยุคกลางคำตอบมันเรียบง่ายมากครับ นั่นก็คือ พระเจ้า ใช่แล้วครับ พระเจ้าคือความงามที่แท้จริง คือที่สุดของความงาม ดังนั้นศิลปะที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย มันจึงเป็นเหมือนแค่เงาสะท้อนของความสมบูรณ์แบบของพระองค์ เป็นเหมือนเครื่องมือที่จะพาเราไปสัมผัสกับความจริงสูงสุดนั่นเอง โอเคครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปตื่นตากับยอดแหลมๆของมหาวิหาร หรือภาพโมเสกสีทองอร่ามตาเนี่ย เราต้องปรับจูนความคิดกันนิดนึง คือต้องเข้าใจ mindset ของคนในยุคนั้นก่อนนะครับ เพราะสำหรับพวกเขาแล้วเนี่ยศรัทธาไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของชีวิตนะ แต่มันคือทั้งหมดของชีวิตเลยล่ะครับ แล้วโลกทัศน์ที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ มันถูกวางรากฐานทางความคิดไว้อย่างเป็นระบบเลย โดยมีนักปราชญ์คนสำคัญอยู่สองท่าน ที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับสถาปนิกที่วาดพิมพ์เขียวให้กับแนวคิดเรื่องความงาม หรือสุนทรียศาสตร์ตลอดทั้งยุคกลางเลยก็ว่าได้ มาดูคนแรกกันเลยครับ ท่านคือนักบุญออกัสติน ท่านคนนี้เนี่ยแหละครับ คือคนที่พยายามจะสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองสิ่งที่ดูเหมือนจะอยู่คนละฝั่งกัน นั่นก็คือเหตุผลของมนุษย์กับศรัทธาที่มีต่อพระเจ้า ท่านมองว่า เฮ้ยสองสิ่งนี้มันไม่ได้เป็นศัตรูกันนะ แต่เหตุผลเนี่ยแหละ คือเครื่องมือชั้นดีเลย ที่จะทำให้เราเข้าใจศรัทธาของเราได้ลึกซึ้งมากขึ้นไปอีก ทีนี้ออกัสตินเขาก็เลยแบ่งศิลปะออกเป็นสองสายใหญ่ ๆ เลยนะครับ อย่างแรกคือศิลปะปฏิบัติ หรือ practical arts อันนี้ก็คืองานฝีมืองานช่างทั่วไป แต่อีกสายหนึ่งที่ท่านยกให้เหนือกว่ามากๆ ก็คือศิลปะเสรีหรือ liberal arts ครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของการใช้แรงงาน แต่การใช้สติปัญญาล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นตรรกศาสตร์ วาทศิลป์ ดนตรี และที่ท่านบอกว่าสุดยอดที่สุดเลยนะ ก็คือปรัชญา เพราะนี่คือศิลปะที่จะนำทางเราไปหาพระเจ้าได้ มันก็เลยมาเป็นประโยคอมตะของท่านที่ว่า ข้าพเจ้าเชื่อเพื่อที่จะเข้าใจ สังเกตนะครับ ท่านไม่ได้บอกว่า ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วถึงจะเชื่อ ไม่ใช่เลย นี่คือหัวใจสำคัญในความคิดของออกัสตินเลยครับ คือศรัทธาต้องมาก่อน เป็นจุดเริ่มต้น แล้วจากนั้นค่อยใช้ปัญญาใช้เหตุผลใช้ปรัชญาเนี่ยเข้าไปสำรวจไปทำความเข้าใจในสิ่งที่เราศรัทธานั่นเอง แล้วเครื่องมือที่ว่าคืออะไรล่ะ คำตอบก็คือ ปรัชญาของเพลโตครับ ออกัสตินได้หยิบเอาแนวคิดเรื่อง โลกแห่งแบบหรือ World of Ideas ของเพลโตมาปรับใช้ ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นบนโลกใบนี้เนี่ย มันเป็นแค่เงา หรือสำเนาที่ไม่สมบูรณ์แบบของต้นแบบที่สมบูรณ์พร้อมและเป็นนิรันดร์ซึ่งสำหรับออกัสตินแล้ว ต้นแบบที่ว่านั้นก็คือพระเจ้านั่นเองครับ พระองค์คือความจริงสูงสุด คือต้นกำเนิดของความดีและความงามทั้งหมด เอาละครับ เวลาผ่านไปหลายร้อยปีเลย จนมาถึงยุคของนักปราชญ์อีกท่านหนึ่ง คือนักบุญโทมัสอไคนัส ท่านคนนี้แหละครับ ที่มาต่อยอดความคิดของออกัสติน ให้มันเป็นระบบเป็นรูปธรรมมากขึ้นไปอีก คือถ้าเปรียบออกัสตินเป็นคนวางรากฐานอไคนัสก็คือคนที่มาสร้างโครงสร้างให้มันแข็งแรงจับต้องได้เลย ท่านถึงกับกำหนดคุณสมบัติของความงามออกมาเป็น checklist เลยทีเดียวครับ แล้ว checklist ที่ว่ามีอะไรบ้าง มาดูกันครับ มี สาม ข้อหลักๆ ข้อแรกคือ ความสมบูรณ์ หรือ perfection คือมันต้องครบถ้วนไม่แตกหักไม่ขาดอะไรไป ข้อ สอง คือสัดส่วนหรือ proportion ต้องมีความกลมกลืน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และข้อสุดท้าย ข้อ สาม คือความกระจ่างชัด หรือ clarity ต้องมีความสว่างไสวที่มันเผยให้เห็นความจริงที่อยู่ข้างใน ซึ่งพอมาดูทั้ง สาม ข้อนี้ดีๆ มันก็คือคุณสมบัติของพระเจ้าทั้งนั้นเลยนี่นา เห็นไหมครับ ว่าศิลปินในยุคกลางเนี่ยเขามีเหมือน guideline ที่ชัดเจนมากๆเลยในการสร้างงาน พอเราเข้าใจพิมพ์เขียวทางความคิดกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาไปดูของจริงกันบ้าง ว่าไอเดียเหล่านี้มันถูกถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลปะจริง ๆ ได้ยังไง ศิลปะยุคกลางเนี่ยเขามีวิวัฒนาการที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เราแบ่งหลักๆ ได้เป็น สาม ยุค คือไบเซนไทน์โรมาเนสก์และกอธิก ซึ่งแต่ละยุคเนี่ยก็มีสไตล์และเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป เริ่มกันที่ยุคแรกเลยครับไบเซนไทน์ศิลปะในยุคนี้เนี่ยเป้าหมายของเขาไม่ใช่การเลียนแบบโลกที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับ แต่เป็นการพยายามสร้างภาพของอีกโลกหนึ่งขึ้นมา โลกทิพย์โลกของพระเจ้า มันเลยเป็นเหมือนกับหน้าต่างที่เปิดให้เราได้แอบมองเข้าไปในดินแดนสวรรค์นั่นเอง เราจะเห็นเลยว่าศิลปะไบแซนไทน์นี่เขาเมินความสมจริงไปเลย รูปคนที่เห็นจะดูแบนๆ เป็นสองมิติ เพราะเขาไม่ได้จะวาดคนธรรมดา แต่จะวาดนักบุญที่ศักดิ์สิทธิ์ และที่เด่นที่สุดเลยก็คือพื้นหลังที่เป็นสีทองอร่ามไปหมด ซึ่งทองคำเนี่ยมันคือสัญลักษณ์ของแสงสว่างจากสวรรค์นะคะ ไม่ใช่แสงแดดแบบโลกมนุษย์ รวมไปถึงสถาปัตยกรรมอย่างโดมขนาดมหึมาของวิหารฮาเจียโซเฟีย ที่พอเข้าไปอยู่ข้างในแล้ว ให้ความรู้สึกยิ่งใหญ่เหมือนกำลังอยู่ใต้ท้องฟ้าของพระเจ้าจริง ๆ เลย จากโลกทิพย์ที่ดูลอยๆ ของไบแซนไทน์นะครับ ศิลปะยุคต่อมาอย่างโรมาเนส จะดึงเรากลับมาสู่โลกที่ดูจับต้องได้มากขึ้น สถาปัตยกรรมยุคนี้จะดูหนาๆ หนักๆ มั่นคงแข็งแรงเหมือนกับป้อมปราการเลยครับ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่เป็นป้อมปราการจริง ๆ ด้วยนะ คือไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่ต้องใช้ป้องกันศัตรู แล้วก็เป็นศูนย์กลางของชุมชนด้วย ลักษณะเด่นๆ เลยก็คือกำแพงที่หนามากๆค่ะ แล้วก็มีซุ้มประตูที่เป็นโค้งมนๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นมรดกตกทอดมาจากสถาปัตยกรรมโรมันเลยทำให้บรรยากาศข้างในโบสถ์จะค่อนข้างมืดๆทึมๆ ให้ความรู้สึกขลัง แต่ไฮไลท์สำคัญของยุคนี้จริง ๆ อยู่ที่ศิลปะที่ใช้สอนคนครับ ในยุคที่คนส่วนใหญ่อ่านหนังสือไม่ออก รูปแกะสลักตามหน้าบันโบสถ์หรือภาพวาดบนผนังที่เล่าเรื่องราวต่างๆ ในไบเบิลเนี่ย มันก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนคัมภีร์ไบเบิลสำหรับคนยากไร้นั่นเองครับ และแล้วก็มาถึงยุคที่เรียกได้ว่าเป็นจุดพีคสุดๆ ของสถาปัตยกรรมยุคกลางเลยครับ นั่นก็คือศิลปะกอธิก คือถ้าโรมาเนสคือความหนักแน่นของผืนดินนะ กอธิกก็คือความปรารถนาที่จะพุ่งทะยานขึ้นไปให้ถึงท้องฟ้าเลย มันคือการปฏิวัติทางวิศวกรรมครั้งใหญ่ ที่มีเป้าหมายทางจิตวิญญาณเป็นที่ตั้งอย่างแท้จริง สถาปนิกยุคกอธิกเขาคิดค้นนวัตกรรมเด็ดๆ ขึ้นมา สาม อย่างครับ อย่างแรกคือซุ้มโค้งปลายแหลมที่ช่วยส่งแรงลงไปตรงๆทำให้อาคารสูงขึ้น สูงขึ้นไปอีก อย่างที่ สอง คือเพดานโค้งกากบาท ที่ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีเยี่ยม และอย่างที่ สาม คือค้ำยันลอย ที่เหมือนแขนยื่นออกมารับน้ำหนักของกำแพงจากด้านนอก พอมารวมกัน สาม อย่างนี้ปุ๊บ ผลลัพธ์คือการปฏิวัติครั้งใหญ่ครับ กำแพงหนาๆทึบๆ แบบเดิมไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว สถาปนิกก็เลยเจาะกำแพงทิ้งไป แล้วใส่หน้าต่างกระจกสีบานมหึมาเข้าไปแทน แสงที่ส่องผ่านเข้ามาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะครับ แต่มันคือการจำลองแสงสว่างของพระเจ้า ให้สาดส่องเข้ามาในโบสถ์สร้างบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์สุดๆ เหมือนกับสวรรค์มาอยู่บนดินเลย โอ้โห จากปรัชญาที่ลึกซึ้งมาก ๆ ไปจนถึงสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งสุด ๆ ตลอดช่วงเวลาพันกว่าปีของยุคกลางเนี่ย เราได้เห็นการเดินทางของศิลปะที่มันถูกขับเคลื่อนด้วยพลังของศรัทธาอย่างแท้จริงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดของออกัสติน เช็คลิสต์ของอควายนัส ศิลปะที่เหมือนหน้าต่างสู่สวรรค์ของไบเซนไทน์ ความหนักแน่นเหมือนป้อมปราการของโรมาเนสก์ หรือความสูงเสียดฟ้าของกอธิก ทั้งหมดที่ว่ามานี้ ล้วนมีเป้าหมายเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ นั่นก็คือ การเชื่อมโยงมนุษย์เข้ากับพระเจ้าให้ได้ทำให้คนเรารู้สึกใกล้ชิดกับพระองค์มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันก็เลยเกิดเป็นคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับว่า ถ้าศิลปะในยุคกลางคือการเดินทางเพื่อค้นหาพระเจ้า แล้วศิลปะในยุคของเราทุกวันนี้ล่ะกำลังค้นหาอะไรอยู่ ในยุคที่ทุกอย่างมันหลากหลายเป็นอิสระไปหมด ศิลปะมันมีไว้เพื่ออะไรกันแน่ เพื่อสะท้อนสังคม เพื่อบอกเล่าตัวตนของเรา หรือว่าเพื่อค้นหาความหมายอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในชีวิต นั่นคงเป็นคำถามที่พวกเราต้องขบคิดกันต่อไปครับ